โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง XiaopangGaming นั่นเองครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet <laughs> เนื่องจากว่าวันนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยได้เล่นเกมนี้เนี่ยมาประมาณ 3 วัน และก็ติดงอมแงมเป็นอย่างมาก <laughs> ดังนั้นครับผมเนี่ยได้เข้าไปดูร้านค้าออนไลน์แล้วผมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยคนอื่นมี skin เท่ๆเยอะจังทำไมเราไม่มี คือผมอยากได้ skin เท่ๆบ้างไง เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห เด็กแว้นใส่ชุดกิโมโนเฮ้ย อ่ะนี่น้องเจนโอ้โหน้องเจนน่ารักนะฮะผมนี่ต้อนรับวันสงกรานต์อย่างนี้โอ้โหโคตรเท่แต่ผมบอกเลยนะครับผมชอบนายามที่สุดผมอยากจะได้ชุดสงกรานต์ของนายามนั่นเองนะครับเพราะว่าพ่อผมเป็นรปภ. <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจัดตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้เรามีทั้งหมด 9,600 นะฮะ 9,600 เพชรนะฮะผมเราจะซื้อเซตนี้เปิดแม่งเลย65กล่อง <laughs> พี่ยามต้องมา โอเคเราจัดไปเลยครับผมกดไปเลยอย่ารอช้าเรียบร้อยจัดมาแล้วมอละโม 65 มา ทีนี้เราจะมาดูกันดีกว่าครับผมว่าเราจะเกลือกันหรือเปล่าก็มาดูที่ของก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามันจะมีของอะไรอยู่บ้างไอ้บ้าเอ้ยกดออกกดผิดทำไมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ของกันก่อนดีกว่านะครับผมไม่มาล่ะเฮ้ยกดดูของนี่ มันต้องอย่างนี้ และนี่นะครับผมก็เป็นหน้าตาสินค้าของเรานะครับผมซึ่ง เปอร์เซ็นต์ในการออกตำนานแค่ 1% ล้ำค่า 2% โอ้โห จะน้อยไปไหน นี่นะครับผมเป็น skin ที่ผมต้องการและผมต้องการที่จะได้มากเลยถ้าเกิดได้เป็น skin ผีน้องเบลนี่จะดีมากๆเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเอามีดคัตเตอร์ไปกรีดคอเธอเหลือเกินเอ้าถ้าพร้อมกันแล้วไม่รีรอไปเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปลี่ยนเป็นแบบ5หม้อก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม เฮ้ยสีเฮ้ยโอ้โหมีหมวกคาวบอยมาด้วยว่ะรอบแรกก็ได้ก็ไปเลยอะครับผมโอ้โห แต่ก็เกลืออยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยดีกว่าครับผมไปปั๊มโอ้โหสีเขียวมาปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มึงเอามาทำไมล่ะอันเนี้ยโอ้โหเอามาทำไมเอามาทำไม เอาไปต่อ หม้อแตก ยืนยันโอเคเมื่อกี้เราทำสูตรใหม่นะฮะเราทำสูตรใหม่ถ้าพร้อมแล้วโอ้โหนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทโธ ชมพู เฮ้ยเอามาทำไมล่ะเฮ้ยมีอยู่แล้วเด้อโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยโอ้โหเกลือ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  โอเค อีก5หม้อไป โจ้ยขอ เฮ้ยกระเป๋ามาว่ะได้กระเป๋าแล้วมันจะทำให้ เราเก็บของได้เยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่เอามาทำไมเนี่ยหมวกมีแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราเอานี่ครับผมเหล็กไหลไปแลกของแต่ว่าจะแลกได้ไหมเนี่ย ไปอีก5หม้อ ฟ้ามาโอ้ยปงปงปงเฮ้ยโอ้โหมียันครับผมยันหนุมานนะครับผมฟันแทงไม่เข้านะฮะโอ้โหเสีย มีเขามาด้วยโอ้โหกูเป็นควายไงเนี่ยโอ้โห skin อะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยมีแล้ว โอเคไปต่อไม่รีรอไป ชมพู ม่วงโอ้โห พี่ชอบโอ้โหเลือดอาบเลือดอาบอย่างนี้พี่ชอบโอ้โห skin อย่างนี้พี่ชอบครับผมไหนขอไปดูสิ ขอเช็คก่อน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  ไหน skin ทักษะ skin โอ้โห โอ้โหเสื้อนักเรียนมีสีฟ้าโอ้สีแดงอันนี้คือสีธรรมดานะครับผมเป็นเสื้อนักเรียน มหาวิทยาลัย <laughs> โอเคใส่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น่ารักกว่าเยอะเฮ้ยสีแดงแจ๋เลยเหมือนเมียนมาใช่ไหมเนี่ยโอ้ยดูซิเมียนมาหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะจ๊ะโอเคกับอีก5หม้อไปโอ้นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะ เพียง เอามาทำไมเนี่ยโอ้โหเกลือ เอาไปอีก อย่าเกลือนะขอน้ำปลาน้ำปลาโอ้โห พูดไม่ออก เอามาทำไมเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยเอามาทำไมเพราะว่าโปรไฟล์เนี่ยไม่เอา โอ้ ยเอาไปอีก5หม้อ เกลืออีกแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผีพาย อวตารผีพายครับผมแต่กูยังไม่มีผีพายเฮ้ยเด็กแว้นเฮ้ยเด็กแว้นก็ยังดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กแว้นก็ยังดีเว้ยเฮ้ย มา โอ้โห จะเป่าคาถามา นะเธอ ทำให้เธอหลงรัก ไป อุ้ยสีเขียว ไม่เอา ไม่อยากได้แบบนี้โอ้ย10หม้อสุดท้าย โอ้โห ผีตาแดงโอ้โห มีแฟรงเกนสไตน์ไม่เอา คือผมอยากได้ของที่มันดีๆครับ โอ้โหมีใครเข้ามากดดู stream ด้วยเนี่ยโอ้โหดีไปเลยเอาไปเลยมันรอแล้วเว้ย เอามาทำไม ขอทีละหม้อแล้วกันเอา5หม้อสุดท้ายมาเราจะไล่คาถาก่อนนะครับผมไปหนึ่งนี่สู่สอง แล้วพอนี้เสร็จกดปุ๊บปั๊บปั๊บไปเลย3 4เอ้า5โอเค เฮ้ยจบยังไม่ออกเปิดไมค์กดโอ้โหเกลือแก อะไรกันครับเนี่ย เกลือ เกลือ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  โอ้ยเกลือเหลือเกิน เอามาทำไมเนี่ยโอ้ยสีเขียวเนี่ยโอ้โหมันจะเด่นเกินไป อะ เอามาทำไม เอามาทำไมลูกตาสีแดงโอ้ยหนักกว่าเดิมมีส่วนหลังกูไม่มีส่วนหลังโอ้ยเกลือครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยนายาม นายาม นายาม โอ้ได้ skin นายามมาด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยผมได้ skin นี้เหรอเอ้ยผมยังไม่ได้นี่หว่าโอ้กูนึกว่ากูได้ skin นายามไอ้บ้า กูยังไม่ได้ งดเล่นแป้ง นายามโอ้โหอยากได้ skin นายามเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวใครจับเป้าได้ยามเอ้านายามในต้นโอ้โหตูดก็โดนจับโอ้โหน่าสงสารนายามเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เอามาทำไม โอ้ยกูสวมเขาให้นายามนายามเป็นควาย เฮ้ยนายามเหมาะกับหมวกคาวบอยมากเลยโอ้โหนายาม เอ้ยหมวกลูกเสือก็เท่เหมือนกันนั่นเนี่ยนายาม แต่ว่านายามใส่ skin นี้ดีกว่านะนายามขอบคุณทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดถูกใจเพจ XiaopangGaming ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเพื่อความเกลือไปแล้วบ๊ายบาย